สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มจุดไฟเผาบ้านยายตัวเองนั่งมองสบายใจรู้สาเหตุไม่น่าให้อภัยหนุ่มวัย 27 ปีจุดไฟเผาบ้านยายตัวเองวอดทั้งหลังเพราะไม่พอใจหลานวัย 11 ปีไปฟ้องยายว่าไม่ปิดฝาชีทำให้แมวกินปลาทูหลังจุดไฟเผานั่งดูผลสบายใจเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ร้อยตำรวจเอกบัณฑิตอาจอ้อมรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์รับแจ้งเหตุมีชายคลุ้มคลั่งเผาบ้านตัวเองจึงประสานหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินและรถดับเพลิงใกล้เคียงเข้าร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นบ้าน2ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้เลขที่ 99 หมู่ 6 ตำบลหนองสโหนอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านของนางสมพรเที่ยงกระโทกอายุ 61 ปีพบไฟกำลังลุกไหม้อย่างรวดเร็วรถดับเพลิงเข้ามาช่วยแต่ไม่ทันเนื่องจากบ้านเป็นอาคารไม้ทำให้ลุกไหม้วอดไปทั้งหลังบริเวณใกล้ที่เกิดเหตุพบนายสุรัตน์รัตนาธิวัฒน์หรือเหน่งอายุ 27 ปีหลานเจ้าของบ้านนั่งไขว่ห้างอยู่หน้ากระท่อมของตัวเองซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านที่ถูกไฟไหม้โดยนั่งมองไฟที่กำลังโหมไหม้อย่างมีความสุขในมือถือมีดอิโต้แกว่งไปมาโดยนายเหน่งรับสารภาพว่าได้เป็นคนจุดไฟเผาบ้านจริงเพราะไม่พอใจหลานชายของตัวเองวัย 11 ปีที่ไปฟ้องใหญ่ว่าไม่ยอมปิดฝาชีบนโต๊ะอาหารทำให้แมวมากินปลาทูไปหนึ่งตัวจึงเกิดความแค้นสอบถามนางสมพรเจ้าของบ้านเล่าว่าภายในบ้านอาศัยอยู่ด้วยกัน4คนมีตนเองนายเหน่งซึ่งเป็นลูกน้องสาวและหลานชายอายุ 11 ปีและ 7 ปีวันนี้ได้นั่งล้อมวงกินข้าวด้วยกันตามปกติแต่หลังจากกินข้าวเสร็จหลานวัย 11 ปีได้จับแมวมาโยนออกนอกบ้านจึงตำหนิหลานว่าทำไมทำแมวแบบนี้หลานตอบว่าแมวตัวนี้ไปกินปลาทูที่อยู่บนโต๊ะอาหารเพราะลุงเหน่งซึ่งกินข้าวเป็นคนสุดท้ายไม่ปิดฝาชีทำให้นายเหน่งไม่พอใจประกาศในตอนนั้นว่าจะเผาบ้านพร้อมกับเอาเสียมจะมาทำร้ายหลานวัย 11 ปีตนจึงเข้าไปห้ามแต่กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะนายเหน่งมีอาการคลุ้มคลั่งจึงพาหลานอีก2คนวิ่งหนีไปอาศัยบ้านญาติใกล้กันประมาณ 5 นาทีได้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นทันทีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนรับไม่ได้ต้องปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินการตามกฎหมายโดยไม่ขอประกันตัวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ